แต่ถ้ามาต่อต่อเนื่องอาจจะคนอาจจะตามเยอะก็ได้นะแต่ว่ามันธุระเยอะเยอะนะ ธุระเยอะ นะ เพิ่งเคลียร์ธุระเสร็จเดี๋ยวเพิ่งมาประจำอยู่เนี่ยนะครับ หายไปสี่วันกลับมา กลับมาถ่ายอยู่สักวันสองวันก็หายไปอีก หายไปอีกเจ็ดวัน แปดวัน รอบนี้อยู่ยาวนะครับ คุณ ทองใบดูแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาครับผม แต่ว่าที่นี่ก็ดีครับตั้งแต่มาทำข่าวเนาะเราก็มีเพื่อนใหม่ๆเนาะมีเพื่อน TikToker นะครับมีเพื่อน YouTube ที่เขาทำอาชีพเดียวกับเราเนี่ยนะเยอะเลย มีเพื่อนวินมอเตอร์ไซค์นะ ที่อยู่ข้างๆเขามาถามสารทุกข์สุขดิบเออเขาโอเคนะ เชื่อไหม ผมหายไปสามสี่วันอะ เจ็ดวันมันหายไปล่าสุดเขาเขาตามหาผมเลย บอกเอ้าผมมาหาคุณผมเดินหาคุณบนสะพานลอยก็ไม่เจอคุณนะ โอ้วินมอเตอร์ไซค์ เออก็มีเพื่อนใหม่ๆทุกคนอ่ะมาอยู่ที่นี่นะครับมีมิตรภาพใหม่ๆ โอ้ย ตาสว่างแล้ว ใจเต้นตึกๆแล้ว ว้าย ทำไมชาแรงอย่างนี้ อุ้ยใจสั่นเลยอ่ะ แต่พอละทิ้งแค่เนี้ย คือดูดไปมันชื่นใจไง ร้อนๆเนาะ ทุกคนเอามาให้ แล้วดูบรรยากาศไปเรื่อยครับทุกคนครับผม อ่ะนี่ครับการทำงานเนาะ ยี่ห้ออะไรครับ เป็นชาอะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นชาทั่วไปนี่แหละครับเขา ขายอยู่ชั้นหนึ่ง เป็นชาทั่วไปนี่แหละครับไม่มียี่ห้อ อ่ะไม่เป็นไร ได้ชื่นใจหน่อยนึงก็พอละ จริงๆชอบกาแฟนะไม่ชอบชา <laughs> เออ black coffee อะไรเงี้ยน้ำไม่ใส่น้ำตาลอะไรเงี้ยเออ โอ้ได้คืบจะเอาศอกแล้วเนี่ย แอด เอาบรรยากาศวันนี้ครับคุยไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันเนาะ ก็อีกประมาณสามวันนะก็ อาจจะดื่มเร็วไปร่างกายปรับไม่ทันนั่นน่ะสิหิวน้ำพอดีเย็นๆน้ำกิน เดี๋ยวอยู่คลิปเดียวจิบไปเรื่อยๆอยู่คลิปเดียวใกล้จะหมดละ เขาบอกว่าประมาณสามวันก็จะถึงชั้นหนึ่งนะครับถึงชั้นหนึ่งเปิดหน้าดินเนี่ยขุดไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณสามวัน ถึงชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งแล้วก็มาลุ้นกันว่ายังไงเนาะ ตอนนี้ยังมีผู้ติดค้างอยู่ข้างในสามสิบสองรายยังไม่ทราบชะตากรรม ก็ร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ภาวนาเนาะให้ เจอเคสเขียว นะครับเจอเคสเขียวเจอผู้รอดชีวิตติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์จริงๆนะแล้วก็รอคอยนะการช่วยเหลือ ให้เป็นข่าวดีเนาะ แล้วก็ นะเราก็ไม่รู้ยังไงแหละอยากให้เป็นอย่างนี้แหละนะครับเจอเคสเขียวเจอผู้รอดชีวิตเพิ่มนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้รอดชีวิต น้อยมากนะครับ คนปฏิบัติงานเวลาเกิดเหตุ ร้อยสามคนเนาะ แต่อัตราการรอดเนี่ย นะฮะแค่เก้าคน ปัจจุบันเหลือแค่เก้าคนที่รอด นะฮะ ซึ่ง สูญเสีย เสียชีวิตเนี่ย หกสิบสอง แล้วก็ ตอนเนี้ยหลายคนก็บอกว่าเออปูนก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ทรายก็ใกล้จะหมดแล้วแต่คนไปอยู่ไหน นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยคือสูญหายอยู่สามสิบสองคน ก็ยังลุ้นกันว่าเออสามสิบสองคนเนี่ยหลายคนบอกว่าอยู่ชั้นหนึ่งแน่นอน น่าจะอยู่ชั้นหนึ่งนะครับอ่า เพราะว่าชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสามวันจะถึงเนาะ แล้วก็ให้มีการอัศจรรย์ตรงที่ว่าเออชั้นหนึ่งเนี่ยมี ตู้คอนเทนเนอร์ที่เขาบอกว่าเป็นมีมีตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหม มีเห็นบอกว่าวันแรกมีใครนะเออไรเดอร์ไรเดอร์เขาบอกว่าเขาเคยเข้าไปส่งของ เขาเจอตู้คอนเทนเนอร์ข้างในเป็นคล้ายกับ store หรือว่าเป็นออฟฟิศเนี่ยแหละนะครับ อยากให้ ให้เป็นอย่างนั้นนะให้คนที่เขารอคอย ได้เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์นะฮะแล้วก็ มีอาหารมีอะไรต่างๆมีน้ำดื่มในตู้คอนเทนเนอร์เนาะ เออ แล้วก็ทุกคนรอดปลอดภัยเขาขอให้เป็นเช่นนั้นนะอันนี้ภาวนาจริงๆ อยากให้มีผู้รอดชีวิตนะฮะแล้วก็ นะ เพราะว่าโอ้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมว่าทุกคนชื่นใจนะ ทุกคนเนี่ยที่ทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่ากู้ภัยหนึ่งกับกู้ภัยเขาชื่นใจเขาทำงานแล้วก็ช่วยเหลือคน ออกออกมาเยอะหรือว่ารอดได้อ่ามีอ่ารอดออกมาเยอะที่สุดเนี่ยนะครับมีชีวิตเนี่ยนะ หนึ่งคือกู้ภัยเขาคงผู้ภาคภูมิใจในการทำงานเขาไม่เสียเปล่าเพราะว่า ช่วยเคสที่เป็นเคสเขียวออกมาเยอะที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ สองทีมแมคโครเขาก็ภูมิใจเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ นะ อาสาเข้ามาขุดดินทั้งวันทั้งคืนขุดปูนทั้งวันทั้งคืนขุด เหล็กต่างๆนะครับหรือหน่วยงานต่างๆนะครับผมภาคส่วนราชการเนี่ย ทุกคนผมว่าดีใจนะถ้าเจอเคสแบบนี้นะอันนี้สมมุตินะครับถ้าเป็นจริง แต่ว่าถ้าเป็นจริงผมว่าทุกคนทุกหน่วยงานดีใจนะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับ นะเพราะว่าอย่างน้อยก็ ใช่ไหมฮะ ทุกคนมีครอบครัว บางคนทำงานมีลูกมีเต้า บางคนเป็นวัยรุ่นก็มีพ่อมีแม่นะ อย่างน้อยเออ คนเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับเขาอย่างเขาก็มีพ่อมีแม่แม่ก็แก่ชราทำงานเพื่อส่งไปทางบ้านให้พ่อให้แม่ใช่ไหม บางคน วัยทำงาน นะครับก็ทำงานเพื่อส่งให้ลูกเรียนนะครับลูกยังไม่โตเรียนหนังสืออยู่อะไรเงี้ยนะครับ นะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ใช่ไหมครับ อย่างน้อยคนเหล่านี้ถ้ารอดออกมาก็อือได้นำคืนสู่ครอบครัวนำคืนสู่คืนสู่ อ่าเรื่องของเขานะก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าผมว่าหลายๆคนก็คงภาคภูมิใจนะครับ คุณ อามิตตี้ บี เค เค บอกว่าดูดูช่องเขาบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์แบนติดพื้นไปแล้วครับ อ๋อน่าจะมีส่วนครับ ดูอีกช่องเขาว่างั้นใช่ไหมครับอืมแล้วก็นั่นแหละอันนี้ก็คือ ก็ภาวนานะครับถึงชั้นหนึ่งแล้วก็เจอผู้รอดชีวิตอาจจะติดในตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าเออ อะไรประมาณนั้นแหละเออมันก็เป็นเรื่องที่เราคิดไว้เนาะแต่ว่าอาจจะไม่มันอาจจะไม่เป็นจริงหรืออาจเป็นจริงเราก็ไม่ทราบนะแต่ว่าก็ภาวนา นะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงมีอ่าเขาเรียกว่าการอัศจรรย์ ก็ถือว่าทุกคนเนี่ยที่ทำงานเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยมีกำลังขึ้นเยอะนะเอออย่างน้อยเนี่ย การทุ่มเท แมคโครเนี่ย ทุ่มเททั้งวันทั้งคืน ขุดเจาะนะครับทำงาน หรือกู้ภัยที่เขาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามาค้นหาเข้ามาหรือทีมเคนาย หรือภาคส่วนต่างๆรวมแม้กระทั่งผมช่อง YouTube เล็กๆเนี่ยฮะที่มาติดตามสถานการณ์เนี่ยทุกคนชื่นใจนะถ้ามีจริงๆนะครับ ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเนาะ เอาเล่าสู่ฟังเฉยๆครับนะ เผื่อมีปาฏิหาริย์เนาะเผื่อมี อ่า อ่าอะไรนะอาการอัศจรรย์นะครับก็ก็ต้องพูดต้องบอกแบบนี้เพราะว่า ปูนที่ทับถมกันลงมาเป็นตันๆเนาะเป็นตันๆเป็นพันน่าจะเป็นร้อยๆตันเป็นเนี่ย พวกอ่า ความสูงเนี่ยสามสิบชั้นเนาะทับถมลงมาเนี่ยเออ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ โอกาสแทบจะไม่มีอยู่แล้วล่ะถ้าพูดตามหลัก นะครับ โอกาสแทบจะไม่มีอะแต่ว่าถ้ามันมีการอัศจรรย์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เมื่อกี้พี่จามดังไปทั่วกาแล็กซี่เลยไม่ใช่ผมนะ คนที่เดินไปเดินมาแถวๆนี้แหละ เดินผ่านกล้องผมเดินหลังๆกล้องผมเนี่ย จะมีคนเดินไปเดินมาอยู่ นะครับ เอาเล่าสู่ฟังครับบรรยากาศอากาศร้อนๆเนาะเราก็ นะผมก็เชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนที่ที่ชมอยู่นะครับที่ชมอยู่เนี่ย นะ คงคงประทับใจแหละอย่างน้อยเราติดตามข่าวมาตั้งแต่วันแรกแล้วก็ภาวนาอยากให้เห็นคนรอดชีวิตเนี่ยถ้ามีการรอดชีวิตจริงๆเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ย ดีใจนะ ใช่ไหมครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานแดดก็ค่อนข้างแรงแล้วก็ร้อนนะครับเหมือนทุกวัน นะครับยังไงก็ นี่ฮะเราจะเห็น ทีมกู้ภัยนะฮะคนทำงานนะครับคนขับแมคโคร ต่างๆนะครับที่ปฏิบัติงานอยู่กลางแจ้งนะก็ภาวนาให้ทุกคนมีปลอดภัย คือ หายร้อนนะ เบอร์ยี่สิบสองไปไหนแล้วครับ อ๋อเบอร์ยี่สิบสอง อ่า คอหักเขาว่าคอหักอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อะไรแตกนะเขาเรียกอะไรแตกนะ คอยกไม่ขึ้นแตกแตกอะไรสักอย่างนี่แหละครับคุณเกรียงไกร จอมมันบูนี่ไงสีชมพูนี่ไงเห็นไหม ซ้ายซ้ายมือผมเนี่ยเห็นไหม จอมมันบู รอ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 อะไรอยู่ครับ เมื่อวานเป็นกับแท่นปูนใหญ่ๆอ่ะ แต่ความจริงแล้วคือตึกสามสิบชั้นถล่มลงมาด้วยความหนัก ความแข็งแรงความเร็วต่อให้ตู้เหล็กเกินจะทนรับแรงถล่มลงมาได้นะครับ ครับก็นั่นแหละโอกาสแทบไม่มีแหละแต่ว่าเราก็คุยเนาะ เออเผื่อมันมี <laughs> สายไฮดรอลิกเออไฮดรอลิกแตกเออครับผม ไฮดรอลิกแตกฮะ เออ ไฮดรอลิกแตกนะครับคุณ วรัญญา เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับบรรยากาศยามบ่ายกับช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับผมตอนนี้ กำลังทยอยตักปูนตักเหล็กออกนอกพื้นที่อีกสามวันจะเจอชั้นหนึ่ง สามวันก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะเออรอฟังข่าวกัน ว่าจะเป็นอย่างไร